ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมา แนะนำ การใช้เก้าอี้นวดสำหรับลูกค้าที่ซื้อเครื่องเก้าอี้นวดหยอดเหรียญหยอดแบงค์ไปจากเรานะครับ เก้าอี้นวดตัวนี้นะครับ ก็จะมาพร้อมกับตู้หยอดเหรียญนะครับ ตู้หยอดเหรียญตัวนี้ หลังจากที่เราได้รับเครื่องไปนะครับ ตู้หยอดเหรียญมันจะอยู่ข้างหลังนะครับ ตรงนี้ วางอยู่ตรงนี้ ให้ท่านเคลื่อนมาข้างหน้านะครับเคลื่อนมาข้างหน้า นะครับ แล้วก็จะมีปลั๊กด้านหลังตู้อยู่สองอันนะครับ ตรงนี้นะครับ ตู้นี้ปลั๊กตัวนี้จะไปเสียบกับด้านหลังตู้ตรงนี้ ถ้ามันหลุดหรือยังไงท่านลองขยับดูนะครับ ส่วนสวิตช์ตรงนี้ให้เปิดไฟไว้นะครับ เปิดออนไว้ แล้วก็ปลั๊กอีกตัวหนึ่ง เอาไปเสียบกับปลั๊กไฟบ้านทั่วไปนะครับ นี่เสียบปลั๊กไฟบ้าน จากนั้น เครื่องก็จะติด ขึ้นมามีไฟนะครับ ตัวนี้ จะไว้สำหรับหยอดแบงค์ ตัวนี้ไว้สำหรับหยอดเหรียญนะครับ เบื้องต้นขั้นต่ำคือหยอด ยี่สิบ บาท สามารถตั้งเวลาได้ นะครับภายในตู้นะครับ ภายในตู้ โดย ถ้าต้องการตั้ง ให้แจ้งหรือติดต่อกับทางบริษัททีบริษัทจะสอนการ set up การตั้งเวลานะครับ โดยการกดปุ่มตรงแถวนี้นะครับ แต่ถ้าไม่ได้แจ้งเราจะตั้ง default เป็น ยี่สิบ บาทสำหรับ สิบห้า นาทีนะครับ การใช้งานเมื่อเราหยอดแบงก์ก็จะตกมาตรงนี้เป็นที่เก็บแบงก์เหรียญก็จะตกมาข้างล่างตัวนี้นะครับ ตัวนี้คุณจะมีลักษณะการเปิดปิดฝาตู้นะครับ ล็อกแล้วก็เปิดนะครับ แล้วก็มีกุญแจล็อกอีกชั้นหนึ่ง นะครับ กุญแจล็อกตัวนี้ เราจะ ใส่ไว้ในตู้ให้ท่านลองหาดูนะครับ ทุกครั้งนะครับ ตู้นี้นะครับ ถ้าเกิดว่าแต่ตอนแรกเราไปเราจะไม่ล็อกล็อกไปให้นะครับ ถ้าท่านจะล็อก ให้ท่านลองหาดูนี่ปิดล็อกนะครับ มาดูการใช้งานเวลาใช้งานเราก็หยอดแบงค์ไปหนึ่งอันยี่สิบบาทนะ หรือถ้าเป็นหยอดแบงค์ ห้าสิบบาท มันก็จะคำนวณให้เราว่าถ้ายี่สิบบาทสิบห้านาที หยอดไปห้าสิบบาทจะกี่นาทีนะครับ มันเครื่องมันจะจำนวนให้เราเราทดลองหยอดไปปุ๊บ นะครับ เครื่องมันจะนับไปถึงยี่สิบนะครับ โอเคก็คือทั้งหมด
Welcome to use our intelligent massage chair.
เครื่องจะ พูดครั้งหนึ่งทั้งหมดมันจะเก้าร้อยวินาทีนะครับ ก็คือเท่ากับสิบห้านาทีนั่นเอง หรือ ระหว่างที่เครื่องมันทำงาน สามารถหยอดเหรียญเข้าไปเพิ่มได้เวลาหรือหยอดแบงก์เข้าไปเพิ่มได้เครื่องจะ ต่อเวลาเพิ่มเติมให้เรานะครับเราทดลองหยอดเหรียญนะครับ หยอดไปสิบบาทมันก็จะเพิ่มไป สี่ร้อยห้าสิบ วินาทีหรือ เจ็ด นาทีครึ่งนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นวินาทีที่เครื่องมันนับนะครับ ปุ่มนี้ไว้กรณีเครื่อง Error หรือต้องการยกเลิกระหว่างกลางทางระหว่างเครื่องยังทำงานไม่เสร็จ ให้กดค้างไว้ หก วินาทีนะครับ กรณี Error เท่านั้นนะครับ โอเค พอเราหยอดเสร็จปุ๊บ เราก็ขึ้นไปนั่งนะครับ ขึ้นไปนั่ง ตัวนี้จะเป็นที่รัดต้นขานะครับ ที่รัดต้นขา นะครับ กรณีถ้าท่านไม่ใช้ให้ท่านดึงตรงนี้ออกนะครับ ดึงปุ่มตรงนี้ออก นะครับ แล้วท่านเอา cable tie หรือเอายางที่แถมไปกับเครื่องเนี่ยรัดให้แน่น ลมมันจะได้ เอาตัวนี้เก็บออก ลมมันจะได้ไม่ไม่ไม่รั่วไหลนะครับ กรณีถ้าไม่ใช้ถ้าท่านไม่ใช้นะครับ กรณีเราไปใช้ลูกค้ากับลูกค้าปริมาณมากบางคนก็อาจจะไม่ชอบ แต่ถ้าใช้ก็เสียบไว้ตามปกตินะครับ เสียบไว้ตามปกติ แล้วก็ขึ้นไปนั่ง ตัวนี้จะไว้รัดต้นขาตรงนี้นะครับ รัดต้นขา นี้ รัดต้นขาแบบนี้ เวลาทำงานเครื่องมันจะมี ลมมาบีบตรงนี้ต้นขานะครับ มีสองข้างนะครับ มีสองข้าง เมื่อเราเข้าไปนั่งเสร็จแล้วเราก็ เท้าใส่เข้าไปตรงนี้ครับ มีสองข้าง ถ้ารัดก็รัดสองข้างได้นะครับ อ่า แล้วเราก็เอาแขน เอาศีรษะวางนะครับ แล้วเราก็กดปุ่มตรงนี้ครับ เปิดหนึ่งครั้ง กดปุ่มที่หน้าจอนี้เปิดหนึ่งครั้ง นะครับ เครื่องก็จะทำงานทันที เบื้องต้นก็คือ สิบห้า นาที ตัวหน้าจอตัวนี้เราจะถอดออกไปเวลา packing ส่งนะครับ ไม่งั้นอาจจะหักได้ ท่านอาจจะเข้าไปเอาเข้าไปแล้วไปติดตั้งเองนะครับ ตรงนี้เราจะถอดใส่ถุงไป ตัวนี้ไว้สำหรับ ลิงก์กับไว้สำหรับคีบจอโทรศัพท์มือถือได้ เพราะเครื่องนี้จะเป็นลำโพงบลูทูธ สามารถเอาโทรศัพท์เราอะเชื่อมต่อกับเก้าอี้นี้ ได้เลย แล้วเราสามารถเปิดเพลงหรือดู YouTube หรือดูอะไรจากโทรศัพท์เราแล้วจะมีเสียงออกที่ลำโพงนะครับ กรณีเราต้องการหยุด เราก็กดปุ่ม off ทีหนึ่ง มันเครื่องก็จะหยุดแล้วลงไปต่ำสุด หรือว่าเครื่องมันทำงานเสร็จ สิบห้า นาที เครื่องก็จะ หยุดแล้วก็ลงไปต่ำสุดให้เรานะครับ ฟังก์ชันตัวนี้ลองไปกดเล่นดู มันจะมีทั้งโหมดนวดต่างๆ ตามที่เราต้องการนะครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ระหว่างเครื่องทำงาน แต่ตัวนี้ เราจะ เครื่อง เครื่องมันจะหยุดที่ สิบห้า นาทีนะครับ โอเค ถ้าเราต้องการหยุดก่อนแล้วกดปุ่มนี้ทีนึงนะครับ เครื่องมันจะหยุดก่อน นะครับ โอเค แล้วเครื่องมันจะลงไปต่ำสุดให้เรานะครับ ตัวนวดศีรษะก็เช่นกันนะครับ ตัวนี้เป็นไว้สำหรับนวดศีรษะนะครับ มันจะมีที่ ตีนตุ๊กแกอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าท่านไปมันอาจจะยังไม่ได้หนีบนะครับ ท่านก็ปรับความสูงความต่ำให้เหมาะสมตามศีรษะของท่าน หรือถ้าท่านต้องการแบบว่าถอดออกเลย เพราะว่าท่านไม่ต้องการให้ลมมันบีบหัว หรือบีบอะไรเนี่ย ท่านก็สามารถถอดออก แล้วก็รัด รัดหาสกอตเทปหรืออะไรพันตรงนี้ให้มันแน่นๆนะครับ เพื่อกันลมรั่วนะครับ แต่จะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้แต่ส่วนใหญ่ก็จะใช้ไว้นะครับ ยกเว้นบางลูกค้าอาจจะไม่ชอบ รัดศีรษะหรืออะไรยังไงก็ถอดออกได้แค่บอกไว้เป็นข้อมูลนะครับ โอเค สำหรับการใช้งานก็ประมาณนี้สนใจสั่งซื้อติดต่อได้เลยครับ ขอบคุณครับ